สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องดารัญ นานายทีวีนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วผมสอน ตัดต่อลงแอป TikTok นะครับ และทุกคน มีคนหนึ่งอะครับ คอมเมนต์มาว่าพี่ครับพี่ครับ ทำแบบในแอป TikTok ทำให้ดูหน่อยแบบว่ามีรูปหัวใจนะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เลยไปดูแอป TikTok นะเข้าไปที่แอป TikTok กันเลย ไม่ใช่นะ นี่เข้าไปแบบนี้ นี่ที่พี่ทำวันก่อนเขางงว่าเขาทำยังไง ไปตรงไหนนะแบบนี้นี่เนี่ยแบบนี้นะ แบบนี้เขาทำ ผมทำแบบนี้แหละนะครับ ก็ถ้าคนอยากทุกคนอยากดูแล้วก็ ไปดูกันนะครับเนี่ยโหลดแอป และ เนี่ย แอปนี้เลย กดเข้าไป ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวลบออกให้หมดก่อนนะครับ มันจะได้ กดเข้าไปใหม่นะ เมื่อกี้ผมกดอะไรมั่วไปเยอะมากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเจอผู้หญิงเขานอนอะไร นั่งเศร้าอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ใช่ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเห็น ไปเรื่อยๆใกล้จะถึงแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำผิดแล้ว อันไหนวะจำไม่ได้แล้ว ผู้หญิงนั่งเศร้านะผู้หญิงนั่งเศร้านี่ไงอันนี้แหละ หัวใจสีแดงแล้วก็หัวใจสีดำ2 3นะอันนี้เลยกดเข้าไป แล้วดูอันนี้ เสร็จแล้วนะครับก็กดไปตรงนี้ด้านล่างสีแดงอ่ะกดไป แล้วก็อ้าว เลือกรูปภาพตรงนี้ เอารูปภาพไหนดี ผมเอารูปภาพของพี่ชายผมแล้วกัน แล้วก็เอาอะไรเอาเนี่ย ช่องของพี่ผม นะถูกแล้ว ก็ไปที่ อะไรต่อ อะไร รถเมล์แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ เอา อันนี้เนี่ยนะ ไปที่อันที่สองต่อแล้วกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเลยเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ นี่นะครับเสร็จที่ลองเล็งกล้องครับ ก็เนี่ยผู้หญิงสองคน แล้วก็ รูปภาพของผมนะครับ เสร็จแล้วไปอันที่สามต่อ เอาอันนี้นะครับนี่ ก็อันนี้ อันไหนวะ ไปที่ตรงนี้แล้วก็เลือกเลย ผมชอบตัวละครนี้ โอเคเอ้ยไม่ใช่มันมองไม่เห็นตา เอาตัว เอาอันนี้แล้วกันเล็งเลย เอา กดไปที่ตรงนี้ เย่กดไป แล้วก็รออีกสักครู่นะครับ โอเคเตรียมแล้วนะครับ ก็ดูนะครับ นะครับเป็นไง ก็กดไปที่เดิม ก็รออีกสักครู่เหมือนเดิมนะครับ กดออกนะครับกดออกเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะถ้าคราวหน้าทุกคนอยากให้ผมตัดต่ออะไรอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย